ลบผลก่อน ลบผลลบผล
สวัสดีครับมื้อนี้อีสานพาจ๊วดครับมื้อนี้ เฮ็ดกับข้าวตากฝนครับ
นี่เขารออยู่ไปข้างในก่อนนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าข้างในก่อน กูบอกแล้ว
มื้อนี้อีสานพาจ๊วดครับอีสานพาจ๊วดครับแซ่บบ่ครับมื้อนี้กับข้าว
ว่าได้กินอยู่
อ่านี่ครับนี่เด้อทีมงานครับอีสานพาจ๊วด
กำลังมา
จวดอย่างเดียวครับคุณ กำลังต้มกบครับพี่น้อง กำลังต้มกบสู้กินครับพี่น้องฝนตก
ได้ครบมากบ่
ไต่กบมาพี่น้อง แซ่บๆเลยครับพี่น้องวันนี้อีสานพาจ๊วด
ตัวครบเขาไปเห็นกัน
อืม
ตัวนี่หลักฐานครับ
นี่หลักฐานครับนี่หลักฐานนี่ครับ คนครับหมอครับ นี่ครับต้มกบ <laughs>
ที่มึงมาเร็ว
สวัสดีครับ วันนี้อากาศเต็มใจครับพี่นี่
นี่ยังเนี่ย
อืมกำลังต้มกบครับพี่น้องวันนี้ไต่กบมาใหม่ๆครับพี่น้องอีสานจ๊วดที่เก่าครับ มีบักสี่สิบบ่มีบักสี่สิบบ่ มีบักสี่สิบไหม นี่แหละครับขอกันนี่ครับสี่สิบนี่ครับนี่
สี่สิบลุ่มหนึ่ง
สี่สิบลุมหนึ่ง
สู้ไปได้เลย
ครับ บรรยากาศครับบรรยากาศดีครับวันนี้ต้มกบ
ลงไงบ่
ต้มกบอ้าว
บ่เกี่ยวบ่
อีสานพาจ๊วดก็ลงอะไรไปด้วย อืม
มาจวดจวดได้เมื่อเลยบ่พี่น้อง จวดอย่างเดียว
เนี่ย นี่แหละครับกำลังต้มกบครับกำลังเทกับแก้มครับนี่เซฟมาเซฟมาใส่ครับนี่บริการเขานี่
ครับ มาจากอุบลครับ
อุบลมาครับ ขี่ก้นวะ
กีบกลครับ
ขี่พวกก็ดี <laughs> อันนี้มาใส่ครับนี่อุบลด้วยกันป่ะ
อุบลครับอำเภอเดช
ขี่ก้นวะ
ขุดเอา
อันนี้เด้อนี่เด้อไอ้สกลนะครับนี่กินหมาอย่างเดียวครับกบก็บ่กินน้ำหมูเขานี่
หากินยาก กินได้ขี่ภาษีได้ปักไฟครับ
ฮะ
ว่าย
เออเดี๋ยว อ้าวนี่คนชัยภูมิเด้อนี่หน้าตารูปหล่อเอาการด้วยกันแต่ว่าขี่ข้านครับพี่น้อง สวัสดีครับ